ลงไปแบบเท่ๆ superhero landing เอ้ยโอ้โหมันมาตุยหลัง เดี๋ยว ออกไปออกไปโอ้โห ผักสามอะครับ ไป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  เดี๋ยว ปังไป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  <laughs> อย่ามายุ่งกันพลังของกล้ามเนื้อแกไม่กลัวกันบ้างหรือไงฮะ สวัสดีขอรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Smash Legends กันอีกแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครตัวใหม่เว้ยที่ไม่ใช่เจ้าตัวหงอคงจากคลิปที่แล้ว <laughs> ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบแหมมีกล้ามเนื้อที่สวยงามมากดูเดดู <laughs> แม่งเอ้ยเหมือนมึงกินเวย์เป็นหมื่นกระปุกอะแม่งแบบกล้ามเนื้อมันแน่นไปหมดเลยดูดิ น่ากลัวชิบหาย <laughs> โอเคกลับก็เรื่องคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าไคเซอร์เป็นตัวละครสาย fighter เว้ยคุณผู้ชมคือเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะพูดยังไงดีวะเป็นตัวละครที่แบบเดินเข้าไปต่อยก็ชนะเว้ยอันนี้ผมไม่ได้โม้นะ <laughs> ผมพูดจริงๆว่าเดินไปต่อยก็ชนะแล้วอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าแบบ skill แต่ละอันมันนี่คือแบบจะพูดยังไงดีว่ามันเป็น skill ที่ไม่ต้องใช้อะไรมากอ่ะไม่ต้องการ combo อะไรมากเลยแค่เดินหาจังหวะดีๆหา step ดีๆอ่ะแค่เนี้ยเราก็เล่นได้แบบสบายเลยเว้ยชิลๆเลยชนะได้แบบสบายๆเลยเว้ยก็อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า combo ของเจ้าไอตัวไคเซอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ combo มันไม่เยอะเว้ยคุณผู้ชมมันเป็นแบบ มันเน้น step ในการเล่นอ่ะไอตัวเนี้ย จริงๆมันเน้น step ในการเล่นเว้ยมันไม่ต้องใช้ combo อะไรมากอ่ะแค่มี step แค่นั้นก็ดีแล้วแต่เอาเป็นว่าผมก็คิด combo มาได้ประมาณ2 combo <laughs> ก็ลองไปดูกันก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมก่อนที่จะไปลงสนามจริง
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for fame, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing.
โอเคและนี่ก็คือ skill ทั้งหมดที่ผมคิดได้สำหรับเจ้าตัวไคเซอร์ <laughs> ก็มีประมาณนี้แหละมันอย่างที่ผมบอกอะใช้ step เป็นหลักเว้ยตัวนี้ก็โอเคมาพูดมากกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไปลุยในสนามจริงๆกันเลยดีกว่าแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่า <laughs> มันเป็นตัวที่ไม่ต้องมีอะไรมากอะไม่ต้องใช้ combo อะไรมากอะแค่ใช้แค่ step จริงๆเว้ยก็เอาเป็นว่ามาไปลุยกันเลยดีกว่าป่ะ ฝั่งตรงข้าม รับรองโดนผมบดขยี้แน่ <laughs> ดูเลือดผมซะก่อนดิ <laughs> โคตรเยอะ โดนพี่แน่อีหนูโอ้ย ว่าวไปหนึ่งดอกโอ้ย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  ไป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  เดี๋ยว ปังไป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  <laughs> อย่ามายุ่งกันพลังของกล้ามเนื้อแกไม่กลัวกันบ้างหรือไงฮะ มาดิ มาดิจ๊ะแม่มดเหรอต่อยให้หมวกหลุดไปเลยมาดิ มาดิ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  <laughs> ต่อยอัดหน้าไปดิเดี๋ยว อุ้ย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  ปับอุ้ย มา ตับปับปับ ปับ <laughs> อุ้ยต่อยแต่ละทีนี่มันสะใจจริงๆ อุ้ย อุ้ยผมจะตายโอ้ยยังรอดเอาชนะเฉยเลย <laughs> อะไรวะ ต่อยอยู่ชนะเฉยเลย <laughs> โอ้ยชนะแบบงงๆอะไรวะและ MVP ด้วยนะ <laughs> มา พร้อม ลงไปแบบเท่ๆ superhero landing เอ้ยโอ้โหมันมาตุยหลัง เดี๋ยว ออกไปออกไปโอ้โห ผักสามอะครับ มาดิอย่ามายุ่ง ทำไมจ๊ะ เล่นกีตาร์อะไรอย่ามายุ่งกับฉันนะเอ้ยโอ้ย ออกไปโอ้ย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 เฮ้ยมันดูดเลือดเหรอผมเพิ่งรู้ไอ้บ้า มามา มา มา ออกไป เอาอะไร <laughs> อีมั่วอีตัวไปหมดเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่มาแล้วอีโน ต่อยไม่โดน พี่มาแล้วเข้มเข้มเลยพี่มาแบบเข้มเข้มโอ้ย กูเกลียดมากเลยเวลามึงเล่นเนี่ยฮะออกไป อย่ามายุ่ง มาเด็ มาเด็มึงมาเด็มึงมาเด็มาเด็ มาเด็ต่อยแม่งเลยมาเด็คะ โอ้ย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 กูเกลียดมึงอย่ามายุ่งกับกูไปไกลๆกูเกลียดมึง โอ้ย ออกไป ปั๊มโอ้ยไม่โดน เดี๋ยว ใจเย็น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 ลูกพี่ใจเย็นใจเย็น ออกไป ออกไป ออกไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ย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  โอ้ยกูเลือดเหลือน้อยอ่ะไม่คุ้มนะเนี่ย เอ้ย โอ้ยเลือดเหลือน้อยโอ้ย โอ้ยกูผลักไม่ไหวเดี๋ยว ผมจะมาพร้อมกับความโมโหแล้ว โมโหมาก ผมโมโหมากๆเปิด <laughs> มาดิมาดิพวกมึงอ่ะฮะ โอ้ยออกไป มาโอ้ยคอกูแห้งโอ้ยโอ้ย โอ้โหกูเต็มที่แล้วเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้ โอ้คุณผู้ชมเต็มที่แล้วอ่ะ ผมไม่ไหวอ่ะแม่งตะลุมบอลใส่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะไม่เอาคนอื่นเลยไงวะ โอ้ยตายตายขนาดโมโหยังเอาไม่ไหวแล้วดูได้ MVP เห็นไหม ผมบอกแล้วดู damage ดิ ทำไปเท่าไหร่เนี่ย 20,000 ทำเยอะกว่าเพื่อนร่วมทีมบานอะ พยายามผลักแล้วนะผลักไม่ไหวจริงๆแม่งเอ้ย ไอตรงความสามารถเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากไอสุขภาพแข็งแรงเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะดีไหมวะเดี๋ยว ลดเกรดสะสมที่ต้องใช้สำหรับท่า ultimate พลังใจเข้มแข็ง <laughs> ผมเลยยังชอบชื่อแม่งเลยเวลามันตั้งเนี่ยกระแทกหนักหน่วงอันนี้จะทำให้ skill บนพื้นดินผลักออกไปไกลมากขึ้น ส่วนอันนี้เพิ่มความเร็วลดความเสียหายเป็นเวลา15วิเมื่อถูกโจมตี10ครั้งอันนี้มันต้องโดนตี10ครั้งอ่ะ ผมว่าผมจะลองอันนี้ว่ะที่ลด เขาเรียกว่าอะไรวะลดเกรดการใช้เอ้ยไม่ใช่ดิลดเกรดการเก็บค่าของ ultimate อ่ะจะได้ใช้ skill ultimate ได้ไวๆอันนี้ดีกว่าโอเค ปรับ อ่ะ ไปลองดีกว่า โชว์เบ่งกล้ามไป <laughs> เบ่งกล้ามข่มขู่ศัตรูสักนิดนึง นั่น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 เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะจ๊ะยังไง <laughs> เฮ้ยมาโมโหอะโมโหเหรอโอ้ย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  โมโหเหรอ ไม่ดีนะเล่นเกมแล้วโมโหเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นรวบสองไปดิ ใส่ไปหนึ่ง ยังไงไอพ่อบ้านไอพ่อบ้านมึงโดนกู <laughs> มึงโมโหกูใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ ไหน โอ้ย พี่มาละเฮ้ยเฮ้ยขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน ใจเย็นใจเย็นนะ โดดไม่ถึงวะโอ้โห โดดไม่ถึงอะไรดิ ตายแล้วเสียเวลาไม่ได้ผมเนี่ย โดดลงมาปั๊บเปิดอันติ ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังไงล่ะเอาไงอ่ะเอาไงล่ะมึงอ่ะมอลลี่เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ยมันเคาน์เตอร์ใส่กระเด็นเลยผม มาแล้วมาแล้ว โอ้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 โมโหอ่ะ โมโหเหรอ โมโหเหรอจ๊ะ อ่ะยังไง โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ย โดนอะไรบ้างวะเนี่ย เอาโดนหลากหลายมากเลยตอนเนี้ยตาลายแล้วเนี่ยผมเนี่ย เอายังไง โอ้ยโอ้ย โดนกูมา มอลลี่ตามึงตามึงตามึง โดน อึบอึบปึ๊บมา เปิดอันติไปเลย ปึ๊บโอ้โห เพื่อนแม่งเอ้ยได้จังหวะพอดีกำลังจะใส่เลยเมื่อกี้ โอ้ยไอจังหวะเมื่อกี้แม่งเพื่อนเสยขึ้นไปพอดีซะอีกโอ้โหเสียดายว่ะเอาแล้วอะไรเนี่ยทีมผมได้คะแนนอันเดียวเหรอ ตกใจนะนี่ เราไม่ได้ยึดกันเลยหรือ พอจะนั้นไม่ได้ละใจเย็น ผลักมันออกไปก่อน เราต้องรีบยึดจุด ให้นานๆไว้ก่อน ผลักมันออกไป ยังไง โอ้ยกูเหนื่อยมาก <laughs> กูเหนื่อยมาก มา กูผลักแล้วผลักอีกเนี่ยยังไง ผมจะคลองตรงนี้ไว้ก่อนนะ กันเขาไม่ให้เขาเข้ามาอุ้ยอุ้ยลิ้นพันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ใจเย็นดิลูกพี่ เอ้ยจ้ะผมไม่ยอมอ่ะ ผมไม่ยอมอ่ะทำไมอ่ะยืดหน่อยเร็ว สวย มาดิมาดิกูไม่ยอมเว้ย ยังไง ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย นิดเดียวเองอย่ายอมนะเพื่อน ต้องแบบนั้น ยึดไว้อดทนไว้ <laughs> กำลังมาอดทนไว้อดทนไว้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ นี่แน่มึงเอาหัวมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมากู3-2มึงมามึงมา โอเคชนะ โอ้ยอย่างลุ้นอ่ะอ้าว แล้วผมไม่ได้ MVP เอาจริงดิ ผมไม่ได้ MVP เหรอเอาจริง เอ้า อะไรวะไหนดู damage ดิ 24,000อ๋อ <laughs> ก็สมควรแล้วล่ะเพราะว่าสโนมันทำ damage มากกว่าผมอ่ะเฮ้ยแต่ผม kill เยอะกว่านะ แหมเสียดายปะอ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ชนะเหมือนกันเอา <laughs> เอาอันนี้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งมายุ่งกันนะจ๊ะ <laughs> อย่ามายุ่งต่างคนต่างอยู่ไปก่อน โอเคเราค่อยๆเก็บไป ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยจ้า อ่ะโอเค เก็บไปก่อนเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมล่ะโอ้ย โอ้โห อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมล่ะอย่าเพิ่งมายุ่งอ่ะ <laughs> ไปหาอะไรเก็บก่อนไปแหมเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจมาก โอ้โหไม่ได้วะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็น เรายังบวกไม่ได้ตอนเนี้ยไอ้นี่เราน้อยอ่ะลูกกวาดเราน้อยอ่ะตอนเนี้ย ผมจะเก็บจากใครอ่ะไม่มีใครให้ผมเก็บเลยอ่ะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแค้นเหรอ ใจเย็นดิ ใจเย็นเย็นดิ <laughs> อย่ามาแค้นกันอย่างนี้ดิวะไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเก็บจากมึงเนี่ยแหละโอ้ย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 โอ้ โอ้ยห้าวไปหน่อยว่ะไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ยกูไม่น่าห้าวเลยจริงๆโอ้ยเอาเป็นว่าขอแก้ตัวใหม่สักตาแล้วกัน <laughs> คือตาเมื่อกี้มันเลือดมันร้อนไปหน่อยอ่ะโอ้ก็มันมาบวกผมก่อนนะคุณผู้ชมจะให้ผมทำไงอ่ะใช่ไหม <laughs> โอเคมาอีกสักตาหนึ่ง อ่ะโอเคเปิดมา โอ้โหปิงแดงเชียวตายแล้วโอ้ยเอ้ย ออกไป โอ้ยโอ้ยมันเล่นผมแล้วว่ะมันโมโหมันโมโห เฮ้ย เฮ้ยมาดิ มาดิขอเก็บเลือดก่อน อ่ะเราจะไม่รีบนะ เราจะค่อยๆไป เราจะค่อยๆไป <laughs> ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อนนะ <laughs> หมุนไปไหนเมื่อกี้ เก็บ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 ขอเก็บนะ ขอเก็บนะโอ้ยโอ้ยใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวโดนลุมถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ใจเย็นให้มันตีกันไปก่อน อ่ะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งดิก็ตีกันไปดิ ยุ่งทำไมเนี่ย มา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิโอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 คุณพี่ เดี๋ยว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  ใจเย็นเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกัน มาดิมาดิ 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 ศึกปะทะไคเซอร์กับไคเซอร์มา มาดิมาดิ มาดิเอายังไง เอายังไง <laughs> กระเด็นไปดิได้ไหมผมว่าผมชนะ โอ้ย โอ้ยช็อตเมื่อกี้แม่งแบบโอ้สะใจมากอะ โอ้ยกระเด็นเลยกู โอ้ยโอ้ยกู โอ้ยเหนื่อยเลยกู มันคงแบบกระเด็นไปแล้วมันขึ้นมาไม่ได้อะเมื่อกี้ โอ้ยสะใจโว้ยชนะแล้วโอเค เป็นไงบ้างกับเจ้าตัวนักกล้ามไคเซอร์ โอ้ยแม่งผมบอกนะผมในความคิดส่วนตัวผมนะผมว่ามันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะเว้ย เก่งจริงๆนะถ้าเล่นเป็นอ่ะแบบใช้ step นะเว้ยไม่ใช่แบบเดินเข้าไปบวกทื่อๆอ่ะถ้าเดินเข้าไปบวกทื่อๆก็ <laughs> มันก็จะกลายเป็นตัวละครที่อ่อนตัวหนึ่งเว้ยเพราะว่าตัวมันใหญ่เห็นปะ <laughs> ตัวมันใหญ่แล้วมันโดนตีง่ายอ่ะมันเป็นเป้าหมายที่แบบใหญ่มากอ่ะแต่ถ้าเราใช้ step ในการเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ธรรมดาอ่ะเอาเป็นว่าลองไปเล่นกันดูแล้วกันพอเล่นแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวละครตัวไหนในเกม Smash Legends เนี่ยหรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรในมือถือเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยและในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย <laughs> เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามากดรับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับโอเคก็ได้เวลาอันสมควรอีกเหมือนเดิมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเริ่ม